สวัสดีครับมาพบกับครูธงนะครับ วันนี้นะครับครูธงจะมาทำความรู้จักกับ พี่ชายของครูธงนะครับ เรือโท ธนศักดิ์นะครับอัคคานิโรจน์นะครับ ซึ่งเป็นบุคคลหนึ่งนะครับที่จบเครื่องหมายความสามารถของกองทัพบกนะครับ มามาดูกันว่าเป็นเครื่องหมายอะไรครับ มาเลยครับ สวัสดีครับพี่เจครับ
สวัสดีครับ
พี่เจเครื่องหมายที่อยู่บนหน้าอกทางซ้ายมือที่เป็น รูปอินทรีนี่คือเครื่องหมายอะไรครับ
เครื่องหมายลาดตระเวนระยะไกลครับ
ระยะไกลระยะเวลาเท่าไหร่ครับพี่
สองเดือนครับ
สองเดือน
ครับ
เรียนที่ไหนครับ
ที่ศูนย์สงครามพิเศษครับ
ศูนย์สงครามพิเศษ
ครับ
โอ้โหไม่ค่อยเห็นนะครับเครื่องหมายนี้ ส่วนน้อยใช่ไหมครับที่ไปเรียน
ใช่ครับก็บางปีก็ไม่เปิด
อ๋อ รุ่นรุ่นที่รุ่น
แล้วเปิดก็ทหารเรือก็ไปเรียนประมาณได้คนเดียวครับ
ได้คนเดียวใช่ไหมครับรุ่นที่เท่าไหร่นะครับ
รุ่นที่หกสองครับ
รุ่นหกสอง
ครับ
พี่เจไปเรียนตอนอายุเท่าไหร่ครับ
อืมสามสิบเจ็ดครับ
สามสิบเจ็ดเลยโอ้โหแข็งปัก
ใช่ ก็ล้อแร่แล้วเพราะว่าแก่ที่สุด
สุดยอดแล้วไปเรียนตอนที่ผมไปเรียนจู่โจมเนี่ยครับเหมือนกันเนาะ
ครับ ประมาณประมาณเวลานั้นน่ะ
อืม น้อยนักใช่ไหมครับที่อยู่ในกองพันอดีตพี่พี่เจนี่อยู่สังกัดไหนครับอดีต
ของพันลาดตระเวนครับ
กองพันลาดตระเวนใช่ไหมครับ ตอนตอนนี้มีคนที่จบ แอล อาร์ พี นี่กี่คนครับ ที่รับทราบ
ที่นับดูประมาณกองพันลาดตระเวนได้ประมาณสี่คน
สี่คนใช่ไหมครับอืมพี่เจเจมีอะไรฝากถึงน้องๆที่อยากไปเรียนเครื่องหมายความสามารถอ่า แอล อาร์ พี เนี่ย
เอ่อสำหรับผมนะครับก็แนะนำน้องๆนะครับก็สนับสนุนให้ไปเรียนนะครับต่างหน่วยไม่ว่าจะเป็นหลักสูตรอะไรก็แล้วแต่ที่มันเป็นของต่างหน่วยอย่างน้อยเราก็ได้มีเพื่อนแล้วก็เพิ่มขีดความสามารถนะครับได้เทคนิคต่างๆของแต่ละสูตรมันก็ไม่เหมือนกันครับผม
อืม ครับอืมครับผมก็โอเคครับขอบคุณมากครับ
Love
ย่อมเข้าใจในอะไรนะครับใน
ใน love ครับ
love ใช่ไหมครับนี่ครับคือเครื่องหมาย โอเคครับขอบคุณมากพี่เจครับ
ครับผม
ครับผม